ครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนเพลง <laughs> โซโล่นะครับยิ่งห้ามยิ่งหวั่นไหวครับ คราวที่แล้ว intro อย่างเดียวโดนทวงครับ <laughs> โอเคครับเริ่มจาก8นะครับ แล้วก็10 12 15นี่คือดีด10นะครับแล้วลูดไปเลยครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็15 15ลูดกลับมาที่10แล้วก็8ต่อไปก็10 12 15 17นี่ดีดครั้งเดียวครับแล้วลูดไป อย่างนี้ครับ แล้วก็ลูดมาที่13ครับ ดึงไป12แล้วก็12ต่อไป12 12ตบ14แล้วก็13นะครับลูดไป15 12 13 15ลูดไป17แล้วก็มาที่13แล้วก็17นะครับ15 12แล้วก็13นะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมจะเริ่มจาก12ครับ โอเคครับต่อไปก็จะเป็น12นะครับลูดมา แล้วก็15ครับลูดเหมือนกัน13 12ตบ13แล้วก็ดึงมา12นะครับ แล้วก็ไป13 ทีนี้ก็จะเป็น unison bending นะครับก็คือดีด กดที่12กับ15พร้อมกันนะครับแต่ว่าเราจะดันสายที่15อย่างนี้นะครับ ก็จะเป็น ดันสายที่15 2ครั้ง อย่างนี้นะครับ ทีนี้ครั้งที่3อ่ะ มันจะค้างอยู่ใช่ไหมครับเราก็ดีดแล้วก็ปล่อยลงมา แล้วก็ดึงมาที่13แล้วก็ดีด15อีกครั้งหนึ่ง ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ เร็วไปก็อย่าว่ากันนะครับ <laughs> อากาศมันร้อน <laughs> โอเคต่อไป15 12 15 17โอเคอย่างนี้นะครับ แล้วก็ดันสายที่17ครับ1เสียงครึ่งก็จะเป็นโน้ตนี้ครับ นะครับทีนี้ก็พอดันสายไปแล้วเนี่ย เวลาเราปล่อยลงมาปล่อยไม่ต้องสุดครับ ค้างไว้นิดนึงเพื่อที่เราจะดีดตรงที่17นะครับอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ปล่อยลงมานี่ครับดีด คืนสายแล้วก็ดึงมา แล้วก็มาที่17อย่างนี้ครับ17ต่อไปนะครับ17 18แล้วก็ดีด18รูดไปที่20นะครับ แล้วก็ดีด17ต่อไปรูดมา12ครับ แล้วก็12ข้างล่าง รูดใหม่12 13 12 12 12 13นะครับ รูดไป15แล้วก็ดีด13ดีด15รูดไป16แล้วก็ดีด15 13ผมจะดีดช้าๆนะครับ ขอบคุณมากครับ